เตรียมตัวโควิดจบมาแน่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รอลงทะเบียนได้เลยสวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดต ข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นความคืบหน้าสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะคะ รายเก่ารายใหม่เตรียมรับฟังนะคะ ณ ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้กันค่ะ และก่อนจะไปรับฟังข่าวสารสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะโควิดจบมาแน่บัตรคนจนรอบใหม่คลังเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่หลังโควิดคลี่คลาย นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสคก็ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้คลังอยู่ระหว่างการบูรณาการฐานข้อมูลประชาชน คนไทยทั้งหมดโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ให้เป็นปัจจุบันและทันสมัยที่สุด เพื่อใช้ในการเชื่อมโยงตรวจคัดกรองข้อมูลการรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนซึ่งจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดหลังโควิดจบลงการรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีการปรับเพิ่มเงื่อนไขบางประการด้วย เช่นการยินยอมเปิดข้อมูลรายได้ของครอบครัว ทั้งนี้หากฐานข้อมูลพร้อม ก็จะสามารถดูได้ว่าคนหนึ่งคนได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลไปเท่าไหร่แล้ว และต้องได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมผ่านบัตรสวัสดิการของรัฐของหน่วยงานอื่นอีกมากน้อยแค่ไหน โดยปัจจุบันมีจำนวนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอยู่ที่ สิบสามจุดแปด ล้านคน นางสาวกุลยากล่าวว่าในอดีตไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าผู้ที่ได้สวัสดิการมีสถานะการเงินทั้งของตัวเองและครอบครัวเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมขึ้นหรือลดลงอย่างไร เนื่องจากในการลงทะเบียนที่ผ่านมาไม่ได้ขอให้ผู้ลงทะเบียนยินยอมเปิดข้อมูลดังกล่าวแต่การลงทะเบียนใหม่จะต้องกดยินยอมเปิดข้อมูลดังกล่าว ซึ่งกระทรวงการคลังจะมีการอัปเดตข้อมูลใหม่ทุกปี หากพบผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น หรือเกินกว่าที่กำหนดก็จะมีการตัดสิทธิ์ออกจากระบบ รวมทั้งเปิดให้ผู้ที่มีรายได้ลดลงและเข้าเกณฑ์เงื่อนไขได้ลงทะเบียนเพื่อเข้ารับสิทธิ์สวัสดิการดังกล่าว สำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ เดิมสสคได้กำหนดที่จะเสนอรายละเอียดต่อนายอาคม เติมพิทยาภัยศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ขณะนี้เนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนจึงอาจจะมีการพิจารณาเรื่องกรอบเวลาการหารือในประเด็นนี้อีกครั้ง และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลความคืบหน้านะคะสำหรับใครที่รอการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่ารายใหม่นะคะ ก็เตรียมตัวค่ะ ก็คอยติดตามข่าวสารกันไว้นะคะ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทางช่องก็จะมาแจ้งข่าวสารให้ท่านได้รับฟังค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ในการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ